สั้น FC เรื่อง เมื่อฉันลืมปิดไมค์ตอนเรียนออนไลน์ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ นี่แม่ จะพาหนูไปไหน นี่ไงจะบ้านใหม่ลูก โอ้ สวยจังเลยค่ะ เนี่ย พามาดูบ้านก่อนได้เลยนะลูกนะ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวค่อยเรียนออนไลน์ เรียนอีกแล้วเหรอแม่ ใช่จ้ะลูก ชีวิตลูกต้องมีแต่เรียนออนไลน์ ถึงบ่าย 3 โมงนะจ๊ะ โห ทำไมมันโรงเรียนนี้เลิกช้าจังเลยคะแม่ ก็เขาเรียนวันละ 7 คาบนะจ๊ะลูก โห 7 คาบเลยเหรอแม่ ใช่จ้ะ เอ๊ะ เสียงอะไรตกอะทุกคน <laughs> อ๋อ อ๋อ ทุกคนเจอละ นั่งเรียนเลยจ้ะลูก ว้าว นี่โต๊ะคอมของหนูเหรอคะ ใช่แล้ว ไปนั่งเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะแม่ ว้าว ดูสิทุกคน ที่นั่งเรียนออนไลน์มีสีชมพู แล้วดูหน้าจอคอมสิ เริ่มเรียนเลยนะจ๊ะลูก ค่ะ เข้าแป๊บหนึ่งนะ นักเรียนคะ เปิดกล้องค่ะ มาไม่เอา เนี่ย เรียนอยู่ใช่ไหม เริ่มเข้าเรื่องค่ะ สายที่ 1 คือ กินขนม งำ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  อู้ น่ากินน่ะ กินด้วยได้ไหม สายที่ 2 แม่ด่าเพื่อนได้ยินทั้งห้อง เฮ้ย แหม ลูกคนนี้นี่ เขาสั่งให้เรียนจดหรือยัง จดตามที่ครูบอกหรือยัง แล้วดูเล่นโทรศัพท์ เฮ้ย แม่ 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 หยุดพูด หนูลืมปิดไมค์ สายแดนซ์ โย่ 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 เอ๊ะ เด็กหญิงที่เลขที่ 8 เธอทำอะไรนะ ขอโทษค่ะ สายต่อไปคือ เปิดคอนเสิร์ต ลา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 มีจริงอ่ะบลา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 ลาลานี่อ่ะอ่ะสวยแล้วที่เดี๋ยวนี้นะ สายต่อไปคือ สายไม่ได้ฟังแต่ก็ยังฟัง โอ้ย เมื่อกี้พูดผิดนะทุกคน <laughs> สายเล่นเกมไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย ครูจะถามหน่อยนะ อ่ะ เลิกเรียนละ เลิกเรียนสักที เอ๊ะ แต่คุณครูอยากถามหน่อยนะ วันนี้เรียนเรื่องอะไร แล้ววันนี้คุณครูเรียนเรื่อง การลบเลขที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เลขที่ อย่าเป็นฉัน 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 6เธอลืมปิดไมค์เหรอ ไม่ใช่ฉันเหรอ ใช่ครับ อ่ะ ตอบแทนเลย เออเออไม่ครับ ไม่เอา ตอบเลยจ้ะอ๋อ วันนี้เรียนการลบเลข มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เก่งมากเฮ้ยถ้าคุณครูพูดต่อจากเนี้ย หลังจากคำเนี้ย ฉันก็ไม่ได้ยินหรอกวี่ <laughs> ดูเพื่อนคนนั้นสิ สายต่อไปคือ สาย คือ สายเปิดไมค์เปิดเพลงฟังได้ลาลาเอ๊ะ เสียงอะไรนะลูกๆ เออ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 เอ๊ะเด็กหญิงทิพย์เลขที่ 8 สายต่อไปคือ สายแม่คุยกัน นี่น้องแมวลูก แม่คุยกับแมว วันเนี้ยพาไปดูห้องของเด็กก่อน แม่หนูเปิดไมค์อยู่ เออจ้ะ คุณเป็นสายไหนบ้าง เม้นมาบอกหน่อยได้ค่ะ